เสียงกลางเสียงสูงเนี่ยสองสองสองเสียงเนี่ยบ่เอาสระอามาใส่มันเป็นเสียงยักษ์
ก็อากะ
ก็ ตออาจะ
จอจะ ตออาตะ
ตอ
ตออาตะ รออาตะ รออาตะ ปออาปะ ปออาปะ ออาอะ
อ่าก็ไม่เอาสระอามาใส่ที่เสียงสูงก็อ่ะขออ่ะ
คออาขะ คออาขะ ซออาสะ ทออาทะ ทออาทะ พออาผะ พออาผะ ซออาสะ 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 ฮออาหะ
อ่าแม่นละสระอาเอาใส่ที่เสียงเต็ม
ข้างกี่ดูเนี่ยใส่จำก็ใส่ สระอาได้เปลี่ยนจำได้หมด
อ่าเสียงแต้มทั้งสามสี่ตัวเนี่ยนะพอเอาสระอามาใส่นะ มันจะเป็นเสียงจำเติมหมดแล้วนะนะ เอาสระอามาใส่ที่ข้อควาย เป็นคะ พอสระอามาใส่ที่ข้อคนก็เป็นคะสระอาใส่ที่ข้อระฆังก็เป็นคะใส่ที่งองูเป็นงะ สระอาใส่ที่ชอช้างก็เป็นชะ สระอาใส่ที่ซอโซ่เป็นสะ ใส่ที่อ่าชอเชอเป็นชะใส่ที่ยอผู้หญิงเป็นยะทอนมุโตก็เป็นทะ ใส่ที่ทอผู้เท่าเป็นทะใส่ที่นอนเน้นก็เป็นนะ ใส่ที่ทอทหารก็เป็นทะ ใส่ที่ทอทงก็เป็นทะนอนหนูก็เป็นนะ ใส่ที่พ่อพานก็เป็นพระ พ่อฟันก็เป็นฟะพ่อสัมภาก็เป็นพระใส่ที่มอมาก็เป็นมะ ใส่ที่ยอยักษ์ก็เป็นยะใส่ที่รอเรือก็เป็นระใส่ที่ลอลิงก็เป็นละใส่ที่วอแหวนก็เป็นวะ ใส่ที่ลอจุฬาก็เป็นละใส่ที่ฮอนกก็เป็นหะนั่นเนี่ย สระอานะ
เข้าใจ
เสียงจำนะมันเป็นเสียงจำเติมหมดอะนะ
แล้วเขาเจ้าก็ไม่จะพูด
อ่าว่ามาเด้ออ่าอ่าทั้งกำ
ข้ออาค่ะ ข้ออาค่ะ
คออาค่ะ
ข้ออาค่ะ งออางะ ซออาซะ
พออา
ซออาซะ ซออาซะ ยออายะ ทออาทะ ทออาทะ นออานะ ทออาทะ ทออาทะ นออานะ พออาภะ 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 มออา มะ ยออายะ ลออาละ ลออาละ วออาวะลออาละ ฮออา
อ่าอ่าก็ไม่สระอาเนาะสระอาพอมาใส่ที่เสียงเสียงกลางจะเป็นเสียงหยัง
ปอเอาสระอามาใส่ดีกอไก่ค่ะ
อ่า
สระอามาใส่ดีก็ไก่
กา
อ่าก็เป็นเสียงเสียงจำหน้านะกา กาเสียงจำหน้านะ นี่เสียงเสียงกลางนี่พอเอาสระอามาใส่เสียงกลางนี่เป็นเสียงจำนำหมดนะเอาว่า
ค่ะ
กออา
กออากา
กออา
จออาจา ตออาตา
อา
ตออาตา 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 ปออาปา ปออาปา ออาอา
อ่าที่อะไรมันเป็นเสียงจำจำนาล่ะก็เพราะว่าเมื่อเขาอ่านตัวเบ้งเขาอ่านว่าเออกอเนี่ยมันคือจำนามเนี่ยกอ
อ๋อ
ไก่เรียกสมาไอ้ลงลงท้ายมันเป็นเป็นยักษ์ไก่ไก่เป็นยักษ์ก็ไรก็กับมันขึ้นเมื่อมันขึ้นตัวขึ้นขึ้นตัวเนี่ยก็มันตั้งกันกอเนี่ยตอนนี้นะกอไก่จอเนี่ยจอจานเนี่ย
เข้าใจว่าจุก
ฮะ
เข้าใจยิ่งเนี่ย
กอจงอะไรเออ
คำในเข้าใจเต้คำแต่ค่ะ
กออย่างไรจงจ้องสระอาก็มาใส่ที่เสียงเสียงกลางเนี่ยเป็นเสียงมันจะเย็นเป็นเสียงยัง
เสียงจำหนะ
เออก็ไม่อาอ่ะเอามาใส่ที่เสียงสูงสิบเอ็ดตัวอ้าวมันจะเย็นเป็นเสียงยังขอไข่แล้วเป็นเสียงยังเสียงเป่าอย่างใจ
เจ้า
พอเอาสระอามาใส่อ่านว่าเหรอขาขออาอ่านว่าเหรอ
ขา
ขออา
อ่ะชออา
ขา
ถออา
ขออาสา
ถา
ขอหา
พออา
ผา
ขออา
สออา
หา
ขออาสา
พออา
ขออาหา
หา
เออนั่นแหละมันเพราะนั้นเออเขามันนับด้วยกันตัวอะไรเป็นเสียงกลางเสียงสูงเสียงต่ำนะเอาข้อไก่ได้เป็นเสียงอย่างนั้น
กอไก่เสียงกลางค่ะ
เออเสียงกลางนะคือเสียงกลางนี่พอเอาสระอามาใส่ที่อ่านว่าเฮ้ยจะจะเป็นเสียง
กะ
เออเป็นเสียงกะเป็นเสียงยักษ์อ้าวทอทหารนู้นเป็นเสียงนะทอทหารนี่
ถะ
ค่ะ
ทะ
เออท่าท่านี่เป็นเสียงยังทอทหาร
เสียงแต้มค่ะ
เออแจมบ่สระอามาใส่จะเป็นจะเป็นเสียงยัง
เสียงแต้มจำไตทะ
อ่านั่นแหละเอาเพราะนั้นเอาวัดเอาหนึ่งสองสาม
กออากา
กากา
ทออาทะ
อ่า
กาทะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละกะทะนั่นแหละต้องไว้นะเสียงแต้มเนี่ยบ่เอาเสียง
กา
อ่ะบ่สระอามาใส่มันจะเป็นเสียงจำเตอที่เดียวนะเมื่อกี้เขาเขาเล่าถึงสระอะสระอานะเอาเขาสระอีก็ไม่เอามาสระอีนะสระอีพอมาใส่ที่เสียงกลางมันจะอ่านว่าเออเหมือนอย่างว่าก็ไก่
สระ
อีอ่านว่าเออ
กิ
ก็ไก่อ่าสังขมอสังขมอ
กี่
อ่ากี่กี่นี่เหมือนอย่างเคยเป็นเสียงยักษ์แบบนี้เนี่ยก็กำมันเสียงยาว
เต็ม
มันว่าไว้ไว้กี่นะนี่สระอีพอมาใส่ที่เสียงกลางเนี่ยนะมันจะยินเป็นเสียงยักษ์เมื่อนั้นกี่จีดีบีปีอีนะพอมาใส่ที่เสียงสูงรู้ก็ไหมเอาเอาสระอีมาใส่เสียงสูงนะจะจะยินเป็นเสียงยัง
เป็นยักษ์เหมือนกันค่ะ
อ่าก็ว่ามันเป็นเสียงเสียงสูงนะเสียงกลางและเสียงสูงเนี่ยก็สระอีมาใส่มันจะเป็นเสียงยักษ์เหมือนกันเอาอ่าขีชีทีขีสิ
ผี
หิเสียงยักษ์ก็ไม่เอามาใส่ใส่ที่เสียงต่ำนะเอาเสียงเอาสระอีมาใส่ที่เสียงต่ำจะจะเป็นเสียงยัง
จำไต
เออเสียงจำเตอนะอ่าขีงิชียิ
ที่
ทินิ
ที่
พิมิ
ที่
ยิ
ที่
ริวิหิเนี่ยเสียงจำเตอก็ไม่สระอีสระอีเขาเอามาใส่ที่เสียงกลางจะเป็นเสียงยัง
กี
อ่ากีนี่เป็นเสียงเสียงจำนาอย่างไร
ค่ะ
เดี๋ยว
อ่าเอาวัดเราสองก็พร้อมกันเอาสระอีมาใส่
มี
ตี
มี
ตี
ตีตี
ตี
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 ตีตีอี
อี
ก็ไม่สระอีเอามาใส่ที่เสียงสูงมันจะเป็นยินเป็นเสียงยัง
สระอีมาสระอีเชง
เป่า
อ่ายินเป็นเสียงเป่านี่ว่าเขาอ่านตรงนี้ละมีสระเนี่ยอ่านมาเถอะ
ที่เหมือน เสียงนั่นเนาะเสียงอันนั้นเป็นเสียงเป่า
เออเสียงเป่าก็สระใส่อ่านมาเถอะ
คออีขี คออีขี
เออนั่นก็หรอเสียงเป่าว่าเสียงสระอีมา
คออีขี
ขี่
ผี
ก็ยัง
ผีผี
ก็พูดสังล่ะก็พูดมันเป็นเสียงเป่าอ่ะเสียงกอไก่นั่นมันเป็นเสียงยังมันกอเนี่ยต้องเลยเนี่ยเอใส่ไอ้ก้าจำนา กออีกก้าแค่
เอ
กอมันเป็นกอมันเป็นเสียงจำนาน่ะก็กคอไข่เนาะเอใส่ข้าแค่ขอมันเป็นเสียงเป่าอ่ะก็เสียงเป่าอ่ะเฮ้ยก็มันที่เป่าที่เนี่ยมันมีเสียงจำนานะอ่า
คออีขี
เอาวาแล้วก็ไม่เอาเอาสระอีสระอีมาใส่ที่คอไข่วาด้วย
ผี
ข
ขี
ี
สีถี
ขี
ผีสี
สระอีนะใส่ที่ก๊อก
สระ
ใส่ที่เสียงกลางเนี่ยเป็นเสียงจำนะนะเป็นเสียงเย็นเป็นเสียงจำนะก็ไม่สระอีเงานะ
เป่า
มาใส่ที่เสียงสูงเนี่ยเป็นยังเป็นเสียงเป่า
เสียงเป่า
เป่า
อ่าเสียงเป่านะก็ไม่สระอีเงานะเอามาใส่ที่เสียงจำตาจะยินเป็นเสียงยัง
จำจำนะ
เออ
คออีคี
เฮียงอะไรมันเหมือนกันอ่ะเสียงเตี่ยมและเสียงกลางนะเฮียงอะไรเป็นเสียงจำนานเหมือนกันนะเพราะสระอีมาใส่ฮะกอบสัง เกาสัง
ก็ปา
เมื่อเขาอ่านตัวเมมันเนี่ยมันจะเป็นเสียงจำ
ก็ตัวไม่เป็นข้ออ้าคอควายแล้วก็กอไก่มันมันก็คือคืนเหมือนกันนี่
อ่านั่นแหละเพราะเสียงเพราะตัวเมมันน่ะเสียงมันเมื่อเขาอ่านตัวเมละลายเสียงมันเหมือนหือพอเอาสระมันใส่เสียงมันก็ติเหมือนนั้นน่ะนะกอเนี่ยมันขึ้นมันขึ้นจำนาพอเอาสระอีมันใส่ก็เป็นกีคอเนี่ยมันขึ้นจำนาพอสระอีมันใส่ก็เป็นคีก็จะขอไข่เนี่ยคอเนี่ยมันเป็นเสียงเป่าก็เป็น
ผี
นั่นแหละต้อง
เหมือนลิกไต้
ต้องเอาที่ไหนเอากับเจ้าต่างตีนะเอากับเจ้าจอมต่างโตพอต้องเลยลักการอันนี้อ่ะเขาเอาใจเลยกูตัวเนี่ยนะอ๋อเป็นเสียงเป่าเนี่ยพอเอาสระอีมาใส่มันจะเป็นเสียงเป่าจอมมันหมดเดี๋ยวคอไข่ถึงหอหีบอ๋อเป็นเสียงกลางมันเป็นเสียงจำนาขึ้นต้นเป็นกออ๋อขึ้นจำนาพอเอาสระอีมาใส่ก็มันมันก็เป็นเย็นเป็นเสียงจำนาหมดคออ๋อคอก็เป็นเสียงจำนาพอเอาสระอีมาใส่อ๋อมันก็เป็นยินเป็นเสียงจำนาคอคีคีคีอ๋อเนี่ยเขาหลดต้องจะไหนเอาเอาวัดแล้วก็ไม่เอาสระอีมาใส่ที่ข้อควายเอา
อย่างนั้นนะ คี
คี
ซีอองยี
งี
ซี
ชี
ทียีที
ที
ที
สระอีนอน
ที
อ่าพอพาน
พี
ที
อ่าฟอฟันอันนั้นเลยว่าก็มันเหมือนกันพอพานฟอฟันมันเหมือนกันอ่ะ
ที
มอมาสระอี
มี
อ๋อ
ยอยักษ์
ยีลี
ลี
วี
ฮี
ที
สระอูก็ไม่ในสระอูนี่นะสระอูพ่อมาใส่ที่กอไก่ที่อ่านว่าไง
อู
เออพ่อมาใส่ที่เสียงเอ่อเสียงแต้มรู้มันจะยินเป็นเสียงยังสระอูเนี่ยอันนี้จะเป็นคู่ก็จะต้องกันนะเพราะว่าป้องตัวกันอันนั้นนะมันจะอะไรกับก้อยบ่ต้องกับอะไรอันนั้นมันจะอะไรกับก้อยมันเบียตัวป้องตัวนี่อ่านกันที่มันจะอะไรกับก้อยมัน
นั่นหมอเต้ลิกให้ในยาไว้ยาประมาณสุดยอด
เออผสมเฮ็ดจ้องคู่ลาดันนึงแค่ยาว่านะครูบอกว่าคือคือเกียกตัวเมมันสลามันต้นเสียงเสียงกลางเสียงสูงเสียงต่ำที่ในเฮือไรลีลีอย่าไปเฮือลืมว่าสมเฮ็ดจ้อมนะเฮ็ดกะก็ชุ่มข้าวยามล่ะเราซื่อๆนะมันไรแกความต้องดีๆนะนะที่เลยอยากเกี่ยววันวันอย่าไป
เออ
ในกะ
ลืมนะ ပေႃးၶူးဢမ်ႇၸႅၵ်ႇၵႅဝ်ႈ ၵေႃႈ ႁဵၼ်းလႆႈ ႁဵၼ်းၵႂႃႇၵေႃႈ ႁဵၼ်းၵႂႃႇၵေႃႈ လိုမ်းလိုမ်းၼႄႈၼွၼ်းၼႃႇ ႁဵၼ်းၵႂႃႇၵေႃႈလႆႈၼႃႇ။
เป็นวัน
ပႃႈၵေႃႈ
กออากา
กา
ทออาทะ
กาทะ
กาทะ
อ่าสระอุเนี่ยประมาณสติลอลิงลอลิงเสียงแต้มที่ละที่ละอ่านเสียงว่าลุเป็นเสียงจำเตอนะลอ
ลูแล้วอูลูนะครับค่ะ
อ่า
ลออูลุ
ลูทาลุ
เอาว่าต้องพูดนะอันหนึ่งสองสามกออะกะ
กออากา
ทออะทะ
ทออาทะ
กะทะ
กาทะ
รออูรู
ออูลู
ทออะทะ
ทออาทะ
ลออุลุ
ลออูลุ
รูทะลุ
ลูทะลุ
มออีมี
มออีมี
รออารา
ลออาลา
คออาคา
อาคา
มีราคา
มีราคา
มออีมี
มออีมี
วออีวิ
วออีวิ
ชออาชา
ชออาชา
มีวิชา
มีวิชา
ฮออาหา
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 ฮา
ฮาฮาฮา
ฮาฮา
หออูหู
หออูหู
กอรอเรือสระอะกระ
กอลอเรือสระ
พออะทะ
ทออาทะ
หูกะทะ
หูกะทะ
อ่าฟออาฝา
พออาผา
พออาผา
ลออะละ
ลออาละ
มออีมี
มออีมี
ฝาละมี
ผาละมี
ฟออีฝี
พออีผี
มออือมือ
มออือมือ
ดออีดี
ลออีลี
ฝีมือดี
ผีมือลี
สออีสี
ซออีสี
ไม่เอกสี
ไม่เอกสี
หออาหา
หออาหา
ไม่โทห้า
ไม่โทห้า
วออาวา
วออาวา
สี่ห้าวา
สี่ห้าวา
มออามา
มออามา
หออาหา
หออาหา
ปออาปา
ปออาปา
ไม่โทป้า
ไม่โทป้า
มาหาป้า
มาหา
ปออูปู
ปออูปู
ไม่เอกปู
ไม่เอกปู
มออามา
อามา
หออาหา
หออาหา
ปู่มาหา
ปู่มาหา
วออาวา
วออาวา
จออาจา
จออาจา
ดออีดี
ออี
ดออีดี
ดี
วาจาดี
วาจาดี
ปออีปี
ปออี
ปออีปี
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 รออะระ
รออ่านละ
รออาละ
กออากา
กอากา
อากา
ปีระกา
ปีละกา
ปีลากา
รออูรู
รออูรู
รออูลู
ปออูปู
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 นออานา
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 รูปูนา
ลูปู
นา
กออีกิ
กออีกิ
รออีริ
รออีริ
ยออายา
อายา
กิริยา
กิริยา
ออาอา
ออาอา
หออาหา
หออาหา
ปออูปู
อูปู
นออานา
อานา
หาปูอาหาปูนา
อาหาปูนา
ออาอา
อาอา
ยออุยุ
ยออุยุ
กออีกี
กออีกี
ไม่เอกกี
อีกี
ปออีปี
ปออีปี
อายุ
อายุ
กี่ปี
กี่ปี
มออามา
อามา
ดออูดู
ดออูดู
ชออะชะ
ชออาชะ
นออีนี
นออีนี
มาดู
มา
มานู
ชะนี
ชะนี
ตออาตา
ตออาตา
ตออีตี
ตออีตี
งออู
งออูงู
ดออุดุ
ตออุตุ
ตาตี
ตาตี
งูดุ
งูดุ
มออีมี
มออีมี
พออาภา
อาภา
ยออุยุ
ยออุยุ
มออามา
อามา
มีพายุมา
พายุมา
ปาลังกำนะมีพายุมา
มีพายุมา
นออานา
อานา
ตออาตา
อาตา
ตา
มออีมี
มออีมี
มี
ปออูปู
ปู
ปออูปู
นาตา
นาตา
มีปู
มีปู
ปออาปา
อาปา
ไม่โทป้า
ไม่โทป้า
ทออูถู
ทอ
ทออูถู
กอรอเรือสระอะกระ
กอรอเรือสระกะ
ทออะทะ
ทออาทะ
ป้าถู
ป้าถู
กระทะ
กะทะปีละกา
อ่าอ่า
ลออูลู ปออูปู นออานา ลูปูนา กออีกิ ลออีลิ ยออายา กิลิยา
อ่าอ่า
อาหาปูนา
เออนั่นก็อ่า
ออาอา ยออุยุ กออีกีไม่เอกี ปออีปี
อายุกี่ปี
อายุกี่ปี
มอมามอมา
มออา ตออูตู ตออาสะ นออีนี มาตู ทานีตออาตา ตออีตี งออูงู ตออุตุ
มา
ตาตีงูตุ มออีมี พออาภา ยอ ยออุยุ นอมออามา นออีนีนีพายุมานีนีพายุมา
อ่านมาอ่านมา
นีมีมออีมีมีพายุมา
เอามาอ่านมาอ่านมาไปไปผ่านไปพ้นไปเลยเอาอ่านมา
มีพายุมา
ไปเลยอ่านท่าน
ยอพออาพามีพายุมา
ไปไปเลยอ่านท่าน
มออีมี
หูผิดตัวละหูผิดตัวละเหมือนกันนะทางทางเราคุมไปปันพ้น
โตย่อย่ออายุ
เออ
มันเป็น
ฮีหูหูว่าผิดอ่าฮีหูหูว่าผิดอันซ้ำว่าผิดซ้ำเอาว่าทางอ่ะ
ยักษ์ มีอามีพายุมา
ไปพ้นเลยไปเลยไปกว่าเลยเอาว่าทาง
มีพายุมาเนี่ยพวกนั้น
อ่าไม่แน่จะหือนั้นเอ้พวกว่าตัวยอยักษ์ถูกอ่ะสมว่าตัวผิดทั้งพ่อพันเมื่อกี้ว่าพ่อพันถูกอ่ะสมว่าตัวยักษ์ผิดแหมจึงหือนั้นเอ้เฮาเอาว่ามาแล้ว
มี ยออุยุมีพายุมา
เอามาทั้งกำว่าทั้งกำไปไปละไปละ
มีพายุมา
เออนั่นน่ะ
นอนออานะตออาตา มออีมีปออูปู นาตา มีปู ปออาปาไม่โทปะทออูทูกอลอเรือสระอากะ
ทออาทะ
ทออาทะ
ความหมายทั้งกำรู้
ป้า